ทรายแมวราคาพิเศษส่งท้ายปีครับ ปกติเนี่ยเราไม่เคยลดราคาขนาดนี้ แต่ต้องบอกเลยว่ามันมี จำนวนจำกัดนะครับ อย่างไม้สนตอนนี้เราเหลือไม่ถึงตันแล้วนะครับ ที่จะให้ราคาพิเศษเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้จะเป็น เต้าหู้แท่งเกรด A A บวกนะครับ หอมมากตัวนี้เป็นกลิ่นดอกชาเขียว คือเอาไปเนี่ย เป็น food grade แล้วก็กลิ่นไม่ฉุนจมูกนะครับ ก็อันนี้เหลืออีกประมาณ 700 โลนะครับ แล้วก็จะมีเต้าหู้สีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไร้สารไร้กลิ่นไร้อะไรไม่มีอะไรเลยอะคือแบบกลิ่นแบบกลิ่นไม่มีกลิ่นเลย ไม่ใช่กลิ่นเต้าหู้ด้วยนะอันนี้ ดีมาก แล้วก็เก็บกลิ่นได้100%นะครับ สินค้าเราเป็นเกรด A บวกนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าเรากล้าท้าชนกับ หลาย ๆ แบรนด์เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่เราไม่ได้บอกว่าดีกว่านะ แต่แค่ เราไม่แพ้เขานะครับ สีขาวเหลืออีกแค่ 400 กิโล สีเขียวเหลือ 700